ผมน่าจะคิดได้ตั้งนานแล้วว่าที่บ้านต้องมีสิ่งนี้ นี่คือตะกร้าแยกผ้า แน่นอนครับตอนแรกซื้อมาไม่ได้สวยหรูแบบนี้ตั้งแต่แรกแน่นอน เพราะว่าเราต้องไปประกอบซะก่อน ซึ่งวิธีประกอบเขาก็มีคู่มือมาให้ครับ นี่ก็คือคู่มือการประกอบของเขา เอาไม่ใช่ผิดด้าน อันนี้ต่างหาก มีใครดูเข้าใจปะ นี่ผมถอดมาประกอบใหม่ให้ดูเลยนะเนี่ย อุปกรณ์ตอนแรกเขาจะมีแท่งเชื่อมแบบนี้ให้มา 4 แท่งนะครับ แล้วก็จะมีแท่งตัว X ให้มา 2 แท่ง แล้วก็ถุงแยกผ้า 1 ผืน ก่อนอื่นให้เราแท่งเชื่อมใส่เข้ากับเหล็กตัว X แบบนี้ก่อนนะ วิธีใส่ง่ายๆ ใส่ลงไปเลยแบบนี้ แล้วก็กลับด้านมาใส่อีกด้านหนึ่ง เสร็จแล้วก็จะได้รูปลักษณะตัว X แบบนี้ ที่เหลือแค่เอาถุงผ้ามาใส่ แนะนำให้เอาขาสองข้างเหน็บไว้แบบนี้นะครับ เหล็กจะได้ไม่ล้มแล้วก็เอาผ้าใส่ยัดลงไปเลย แล้วเราก็แปะกาวตรงนี้เข้ากับเหล็กทุกมุม แปะเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้เลย ที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งเลยคือมันมีถุงหิ้วแบบนี้มาให้ด้วยนะ สามารถถือพกพาไปไหนมาไหนก็ได้ เดี๋ยวเรามาแยกผ้ากัน ฝั่งนี้สีดำ สีขาว สีดำ ผ้าสี ผ้าขาว เวลาจะซักผ้าต่อไปนี้ก็แยกผ้าได้ง่ายๆ ไม่ต้องใช้ตะกร้าใส่รวมเลยครับ เอาเป็นว่าใครที่สนใจตะกร้าแยกผ้าสีอันนี้ ผมจะแปะตะกร้าพิกัดไว้ให้ที่เดิมนะครับ แยกผ้าง่ายๆ ด้วยตัวคุณเอง ไม่ต้องหมอแม่บ้านเลยครับ ไปจัดกันเลย